เขาก็เรียน ไป เรื่องอะไรคะ วันนี้เราโฟกัสที่สะโพกหน่อยเป็นแบบว่าตอนเริ่มอะเราเอาสะโพกตัวนี้มาไว้ข้างหน้านี้ เอาไว้เป็นตัวแบบ ดัดไม้คือเอาไว้เปิดตัว ปึ๊บ ใช่ แล้วทีเนี้ยน้ำหนักมันจะเริ่มติดที่ฝั่งนี้เยอะขึ้นหน่อย แต่ตรงเนี้ยมันจะเหมือนห้าสิบห้าสิบ เหมือนแบบที่ฝั่งนี้ห้าสิบฝั่งนี้ห้าสิบ แล้วแล้วทีเนี้ยให้แบบแอดก้นไปข้างหลังเนี่ยจับตัวเนี้ยแล้วแอดก้นไปข้างหลัง มือตกอยู่ด้านข้างเลย เออลงไว้ข้าง เอ้ยค่ะ
แล้ว
อันเนี้ยอยากเรากลับมาเนี่ยเอาสะโพกกลับมาตกต่อแล้วมือตกด้านข้าง ใช่ใช่
แค่นี้ก่อน
ใช่
แล้วเอานี้แล้วไงต่อ
กดลงกดกดก้นลงกดก้นลงกดก้นลงเป็นมาก่อนเออ